ผู้อนิมิตตวิหารี โมคคัลลานะ ก็ติสสะพรหมมิได้แสดงบุคคลที่เจ็ดอันเป็นอนิมิตตวิหารีแก่เธอหรอกหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บัดนี้เป็นการสมควรที่พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงซึ่งบุคคลที่เจ็ด ผู้เป็นอนิมิตตวิหารี ภิกขุทั้งหลายได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ โมคคัลลานะ ภิกขุในกรณีนี้เข้าถึงซึ่งเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิต เพราะไม่กระทำไว้ในใจซึ่งนิมิตทั้งปวงแล้วแลอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้จักภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้เข้าถึงเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิต เพราะไม่ทำไว้ในใจซึ่งนิมิตทั้งหลายแล้วแลอยู่ เป็นที่เชื่อได้ว่าท่านผู้มีอายุนี้ เมื่อเสพเสนาสนะที่สมควร คบกัลยาณมิตร บ่มอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ ก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งปริโยสารแห่งพรหมจรรย์นั้นอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ประสงค์ของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบอยู่ ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ดังนี้